สวัสดีครับ วันนี้เรารีบหน่อยนะฮะเพราะว่าเป็นถือว่าเป็นเรื่องด่วนสุดๆเลยฮะเป็นเขาเรียกว่า top secret เลยดีกว่า กับงานนี่เลยครับ tgsbig ครับ ตอนนี้กำลังสร้างบูธอยู่เลยครับ รอน้องๆมาในวันพรุ่งนี้ แต่เราได้เข้ามาดูก่อนครับ ด้วยบัตรนี่ฮะบัตรผ่านทุกอย่างครับผม สามสิบ บาทรักษาทุกโรค organizer ไปแล้วเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างรับรองว่าโคตร secret แค่คนธรรมดาเท่านั้นนี่นะครับ ไม่ใช่คนธรรมดาเท่านั้นที่ผ่านนะครับ ต้องมีบัตรนะครับ บัตรบัตรเนี้ยบัตรเนี้ยเนี่ยบัตรเนี้ยถึงจะผ่านได้เข้าใจปะ นี่นะครับ มาเข้ามาปุ๊บน้องๆจะเจอกับบูธเทพทูครับ นี่ spoil ให้ดูกันเห็นๆก่อนเลยนะครับน้องๆ แจมปะล่ะบูธทางซ้าย pan ไป นั่น อยู่ไกลๆเกมเศรษฐีบูธเบลเลอร์เทอร์ stop
ครับสามสอง
ฮะแล้วสำหรับคนที่อยากจะได้นะฮะไอตัวบอร์ดเกมนะครับเนี่ยฮะอยู่นี่เลยกับบูธอันคาม่านะครับเนี่ยครับคอสมาสเตอร์อารีนานะครับ มีจัดจำหน่ายในงานด้วยนะครับผมอ่าเอาให้น้องๆดูบูธบูธขนาดย่อมเยาน่ารัก พร้อมกับนี่เลยฮะวักฟูนะฮะเขากำลังโปรโมทวักฟูอยู่ด้วยฮะ โอเค โอเคฮะอันนี้ก็ทางซ้ายนะฮะก็เป็นบูธให้ทดสอบกราฟิกกันของ เอ เอ็ม ดี นะฮะโอ้โหมีที่ให้เล่นรถด้วยนี่เขากำลัง set up กันอยู่เลยนะฮะแอบเลยครับ Exclusive มาน้องๆต่อแถวรอเล่นเลยยาวๆโอ้ล็อกแคทอย่างนี้ อ่าน่า showcase กันเข้าไปทางขวาครับทางขวา นี่เลยฮะกินฟรีเห็นได้ข่าวว่าแจกกันอยู่นะมาเทนดิวอ่าว่าไปบูธเรียบร้อยแล้วรอมาเติมน้ำอย่างเดียวหิวน้ำมากตอนนี้อย่างร้อนอ่าเดินไปทางซ้ายครับทางซ้ายมี G-View อ่า ต่อด้วย HyperX HyperX อ่าเป็นการทดสอบอะไรสักอย่างอ๋อเป็นบูธไอ้นี่ขายฮาร์ดแวร์ โอเคขายแรมโอเคยาวๆแล้วก็มีบูธขายของพรีเมียมมาแทรกนี่อย่างนี้ผาพิภพไททันอยู่ทางนู้นมองตรงไปแล้วก็หันกลับมาครับบูธยิ่งใหญ่มากครับ ASUS ครับผมกำลังโชว์กราฟิกกับจอนะครับแล้วก็เซตทีมอยู่ข้างบนนะครับโอ้โหน่าตื่นเต้นมากๆเลยฮะ พอกัน โอ้โหน้องๆครับบอกได้คำเดียวครับอยากจะซูมมากเลยเดี๋ยวลองซูมดิ โอ้เฮ้ยให้ซูมไปโดนผู้หญิงข้างบนข้างบนขึ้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 นเฮ้ยไม่ธรรมดาทีม cover dance ทีม cover dance แอบแอบดูเขาว้ายโรคจิตมานี่มา เวทีใหญ่ของเราครับแจ๋วว่าล่ะปีนี้ เรือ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 หาสมบัติ อารมณ์คล้ายๆวันพีช สายทีมคิดอะไรไม่ออกลอกวันพีชมา แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น นู่นครับกำลังซ้อมอยู่เลย แจ่มอะแจ่มอะ โอเคครับ เอาละครับที่เห็นไกลๆอยู่ทางนู้นนะครับอ่าซูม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 อีกทีที่ดูดิซูมได้ปะเฮ้ยยุบอ่า SteelSeries ฮะอ่าเลเซอร์นะฮะ SteelSeries อ่าแล้ว pan มาฮะในฮอนี้ยังมีบูธ อะไรยะหล่อนมาเดินผ่านผ่านทางนี้อ่ะมาทางนี้มาเดินเดินมานี่เลยบูธ โอ เอส เราเองครับบูธ โอ เอส เรา ทางนี้ทางนี้มีสนุกกับโชโนด้วย แล้วก็บูธ โอ เอส เราครับวันนี้รู้สึกว่าขนของมาขายกันเพียบเลย นี่นะครับกำลังจัดกันอย่างขมักเขม้นเลยฮะน่าจะเสร็จก่อนบูธอื่นด้วยซ้ำนะฮะ ครับผม มีหนังสือโปรโมทหน่อยโปรโมทหน่อยเขาบอกหนังสือแคตเตอร์แคตเตอร์ ได้ข่าวว่ามากันครบเลย นะครับผม แล้วก็ข้างหลังข้างหลังเขาก็จัดของเขาเสร็จเหมือนกันกับตูนโซน ก็สินค้าที่เกี่ยวข้องนะฮะเกี่ยวกับการ์ตูนด้วยใครสนใจก็มาได้เลยมีโปรโมชั่นเลยครับดูโปรโมชั่นก่อนเลยครับโอ้โปรโมชั่นก่อนใครเลยครับ โอ้ยรับรองเลยครับเด็กน้องๆดูโปรโมชั่นก่อนใครเลยครับผม โอ้ยยาวๆแล้วตอนนี้เตรียมตังไว้ให้เลอะ เต <laughs> รียมตังไว้เยอะๆโอ้ยเอาเลื่อนเลื่อนลงเลื่อนลงเลื่อนลงโอ้ยของแถมเพียบโอ้ยใครข้างไททันเลยยาวๆเลย โอ้ย
ไอที่ที่ที่
โอ้โหดูดิดูดิ โอ้ มาขายเต็มโอ้โหแต่พี่เขาปิดแล้วเดี๋ยวคนขโมยเฮ้ยไม่ใช่เขาต้องปิดแล้วฮะเตรียมตัวที่จะขายวันพรุ่งนี้นะฮะก็จะมีทั้งงานของฟังโกะนะฮะก็จะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะฮะมาเวลเสื้อผ้าอ่าถ้าน้องๆคุ้นเคยกันดีนะฮะโอ้โหจัดได้สุดยอดมากๆเลยฮะ
ว่าเฮียอะไรก็ไม่รู้
มาแล้วอ่าแล้วก็มาเจอกับทีมไร้สาระนะครับผมนำตัวโดยไออิ๋ว
สวัสดีครับผมใน Cross Mail Fit ครับ
โอ้โห อยู่หน้างานพูดซะตรงนี้อุ้ยหลบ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 ของเยอะของเยอะ
ขออีกรอบได้ไหมครับดีรันดีรัน
rerun ด้วยมี rerun ด้วย
สวัสดีครับผมใน Cross Mail Fit ครับ
โอ้ยหมันไส้เลย
เอาแล้วเซียนทำไมได้เสื้อก่อนคนอื่นอ่ะ
อ่า เอ้า exclusive ไง
ไม่เอามาไม่เอามาระเบิดไซส์ก่อน
ไม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายใส่แล้วจะได้พอดี
เออ
อ่า
อ๋อแล้วก็อยู่กับนี่ฮะโอ้หน้าโปรเจกต์นะฮะโอ
ลำนาเจ
เอส Caster นานาจูเนีย
อาร์ โอเค
ครับ
พาใครมาบ้างครับพี่
โอ้วันนี้พาน้องเคเตอร์มาดูงานก่อน
นี่ฮะมา
ฮะ
เพราะว่า
มาสเตอร์ gamer นะฮะ
ครับสวัสดีครับ
อ่า
เขาจะถู
อย่าบังเราบังคนนั้นเราบังคนนั้น
ฉายาหล่อแต่เสียง
เราบังคนนั้น
เรามาคนนั้น
เราบังคนนั้นไว้
คนนั้นคือใคร อ่าซีบิงฮะน้องแป้ง
อ่า เฮ้ยซื้อบิงนี่แสดงว่าต้องซื้อบิงก่อนใช่ป่ะ
ใช่ใช่
สะบัดไหนทำท่าสะบัดสะบิ้งโชว์หน่อยดิ
โอ้ยไม่มีใครเล่นมุกกับกูเลย
เซียนไม่น่าสงสาร
ไปเดินพาพาคลิปไปเดินเลยเรา
กี่เสียพูดแล้ว
exclusive พาเดินก่อนเร็วดิ
อ่ามาเดินครับ
เออเดินก่อนใครเลยคลิป
ไปดูในไฮไลท์แต่ละบูธว่ามันมืออะไรบ้าง
ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าป้อมยังไม่ป้อมป้อมเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรบูธ
ผมมีบูธหนึ่ง Final Bullet เดี๋ยวผมจะพาไปดูผู้บริหารไม่ได้ตามมาเลยครับ
บูธยังไม่เสร็จเลยให้พาเดินเออเออนู่นนู่นพี่ไอ้พาไปแล้ว เออร้อยนะโอเคเดี๋ยวเฮ้ย
ใช่พี่
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อัดเทปอยู่พี่
เฮ้ยหน้าไม่หล่ออัดเทปทำไม
เรา เราจะพามาดูเบื้องหลังผู้บริหารเนี่ยพี่
เดี๋ยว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 ขอดันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงหลวม หาย
บูธพี่พรุ่งนี้เป็นไง เตรียมอะไรบ้าง
ระเบิดดิ
ระเบิดเลย
ดูก่อน
อะไรล่ะพี่พี่เตรียมระเบิดมาจริงเหรอ
ไม่นี่นี่เฮ้ยอ๋อถ่ายนี่เนี่ยโปรโมทหน่อย
อะไรอ่ะ
สี่โหมดครบแล้วสำหรับไฟล์บูเลต
พรุ่งนี้พี่โชว์สี่โหมด
ใช่
แล้วโอ้โหดูกงเก้าอี้เตรียมไว้
จอจี้เป็นไง
อีสปอร์ตเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับพี่
ดูอย่างเดียวไม่พอเห็นอย่างนี้
ยังไงพี่นี่พี่ทุ่มเทกว่า staff ห้าร้อยบาทอีกนะพี่
ดูดูดู
ยังไงพี่
ขยับขยับขยับได้ขยับได้
เดี๋ยวได้
ขยับได้ขยับได้ขยับได้
อ๋ออ๋ออ๋อสไลด์ได้
ขยับได้แบบเบาะรถ
เออ
นอนได้ล้มเลย
เดี๋ยวอีก
เออ
เฮ้ย
ได้
เฮ้ยเอาจริงนะตูไม่ได้อะไรแล้วอะตูชอบกางเกงมากเลยตอนเนี้ย
เออ
ไง
กางเกงโอ้โหเจ้าบูธนี่สุดยอดจริงอะ
เข้าชุดเข้าชุด
เอ้ย
เออ
เข้าชุดเออ
เออต้องอย่างนี้นี่
นี่เข้าชุดเข้าชุดเออ
อ่าแล้วแล้วคอมข้างหลังไงพี่วันนี้โอเค
โอเค
สมบูรณ์พร้อม
มาเปล่าข้างหน้าโชว์ข้างหลังอะใช้
ดู ทุกอย่างใหม่หมด
อ๋อ
ที ทีสปอร์ตจัดให้
จัดให้
โอเค
ใหม่หมด
โอ้โหฟังสวยมากเลย
ผมรู้พวกคุณไม่สนใจหรอกมันสนใจตรงนี้เหรอ
อะไร
ไหนไหนไหนอะไร
นี่นี่นี่
อะไร
เป็น
ตามไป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 
เป็นบูธเดียวในงาน เป็นบูธเดียวในงานที่มี reception area จะมีพิตตี้นั่งนี้
จริงเหรอ
นะ
ไอ้ตี้ทำได้ไงนะหน่อยที
ได้นี้
จัดไป
อย่างนี้เลย
พร้อมไฟสองหน้าเดี๋ยวมืด
อ่า
อ่าเดี๋ยวหน้ามืด
โอเควันนี้ขอบคุณพุทธไฟนอลเมนมากเดี๋ยวไปดูพุทธอื่นต่อขอบคุณมากพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันสวัสดีครับ
ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ อ่าขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับไปเอ้ยห้าสี่นะมาแล้วคนคุ้นเคยทั้งนั้นเลยอ่ะบูธจีจีครับบูธที่เราคุ้นเคยกันดี โอ้ยลองของว่า โอ้ยเปิด The Voice
คิดถึงเลยตอนนี้
เปิด The Voice ว่ะ บูธจีจีทำไมเปิด The Voice ครับพี่
อยากเดินทางมา คิดถึงกินตังค์ครับ
เอ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิประเด็นคือไอ้ไอ้เก้าอี้โต๊ะนั่นคืออะไรอ่ะ
เกียนออฟเกียนครับ
เฮ้ยเกียร์ออฟเกียร์ไปดูกัน ไปแล้วก่อนเลยแล้วก่อนเลยแล้วก่อนเลยเกียร์ออฟเกียร์ครับผมบูธบูธของ ที ดี พี เที่ยวนี้มีเกียร์ออฟเกียร์ครับคืออะไรไปดู เฮ้ยคีย์บอร์ดจริงว่ะ เฮ้ยพี่ขอโทษนะครับ มีอุปกรณ์ของพี่เขาวางไว้อยู่เกียร์ออฟเกียร์ครับผม เชด เชดเกียร์ออฟเกียร์ครับผม ใครที่แบบว่า Game of Thrones แล้วว่าไม่เด็ดจริงต้องมาเกียร์ออฟเกียร์ครับผม นั่งแล้วรู้สึกนิ่มดีนะผมเพิ่งรู้ว่าคีย์บอร์ดจะทำให้คุณรับน้ำหนักได้นะครับผมมันจะรับน้ำหนักในทุกตัวอักษร โอ้โหฟินเลยดีกว่าครับผม <laughs> แจ๋วอ่ะแจ๋วอย่าลืมนะบูธ ที ดี พี ครับ ไป มีอะไรต่อเฮ้ยทางนู้นเขากำลังบู๊อะไรกันด้วย เริ่มแล้วครับเริ่มเปิดเสียงเปิดไลน์บิวอารมณ์กันแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นบูธขายของนะฮะก็ขายของจิปาถะทั่วไปแล้วก็นี่เลยกำลังเข้าเลยไปดูกันดีกว่าไป อ่ะแกแกแก record ไปแล้วเดี๋ยวพี่พูด คออยู่ อ่าโอเคฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่บูธของ Garena นั่นเองครับบูธใหญ่โตเช่นเคยครับแน่นอนว่าวันนี้ก็เน้นการแข่งขันนะฮะ แอล โอ แอล นะครับแล้วก็ตอนนี้เขากำลังซ้อมนะครับตัวโปรแกรมอยู่แล้วก็นู่นฮะเขากำลังเน้นเรื่อง B Runner อยู่ด้วยนะก็มีโปรโมชั่นมีอะไรมากมายนะฮะเสียดายเดี๋ยวซูมดูให้ดูที่มันเห็นว่าโอ้ไม่เห็นนะฮะเอาเป็นว่าเอาไว้มาดูกันที่งานแล้วกันนะฮะ สอง โอเคฮะตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบูธของ Infinity เก้าเก้าเก้า ครับก็แน่นอนว่าเกม เอช โอ เค นะฮะที่เราเอามาโปรโมเอ่อเอามาโปรโมทกันในช่องโทษทีครับแล้วก็เมื่อกี้เราไป ที โอ ที มาฮะมีแถวมีแข่ง Trail Runner นะฮะเมื่อกี้เราไปมากันเมื่อกี้นี้นะครับผมตอนนี้บูธกำลังสร้างเลยใหญ่มากเลยนะโอ้โหอันนี้ถือว่า เอช โอ เค กำลังมาเลยครับ สิบ วี สิบ ครับสุดยอดมากและนู่นฮะกับแน่นอนครับกับ Winner นะครับผมซึ่งอันนี้คือบูธคิวบิเน็ตครับวันนี้เพิ่งสร้างมาเลยฮะโอ้โหแบบวันนี้เราถือว่าด่วนมากนะฮะคลิปก็อาจจะมีอะไรผิดพลาดไปบ้างนะฮะแล้วก็ลูกค้าเองก็อาจจะมีหลายเจ้าที่ไม่ได้โผล่ในคลิปนี้ก็ขออภัยด้วยนะฮะวันนี้เราด่วนจริงๆเพราะว่ามัน exclusive มากอยากให้น้องๆเข้ามาในงานนะวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นี้นะฮะถ้าเกิดใครอยากได้บัตรก็คือไปซื้อที่หนังสือ Weekly Online ก็ได้นะครับก็ได้ทั้งหนังสือด้วยแล้วก็ได้บัตรด้วยฮะคุ้มที่สุดแล้วแต่ถ้ามีเสื้ออันนี้โปรโมทเลยนี่เสื้อตัวนี้ใส่ก่อนเลย นี่เลยนี่เลยขอบแดงนี่เลยใช่เลยนี่เลยนี่เลย นี่เลยนี่เลยใส่ก่อนใครเลยตอนนี้มีคนถามเดินผ่านไปผ่านมาเฮ้ยใส่ได้แล้วเหรองานมีพรุ่งนี้ ใส่แล้ว exclusive โอเคฮะแค่นี้แหละโชคดีเจอกันที่งาน